สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาน้ำโค้กนะฮะมาผสมกับน้ำแข็งแห้งดูนะครับดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูเลยโอเคครับอันดับแรกผมก็จะเปิด ขวดโค้กออกมานะฮะ โอเคเปิดออกเลยแล้วจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำแข็งแห้งลงไปนะฮะอยู่นี่นะครับโอเคดูกันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคโอ้โหดูสิครับว้าว ยังจะใส่เขาเรียกว่าอะไรนะเมนทอสลงไปเลยนะฮะแล้วก็ดูนี่สิครับมีควันออกมาจาก ไอ ปลายขวดด้วยนะฮะโคตรสวยเลย
กันจะเป็นยังไงเนาะโอเคโอ้โหดูสิครับว้าว
โอเคครับเมื่อกี้เราลองกับโค้กซีโร่ไปเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองมาลองกับโค้กธรรมดาดูนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับจะว่าไป นะ โอเคนี่น้ำแข็งแห้งนะฮะ จัดไปเลย นะครับโอเคโอ้ ว้าว ดูนี่สิครับเมื่อกี้มันติดอยู่ตรงที่ปิดฝาขวดพอดีเลยนะฮะแล้วมันก็พุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับ
ครับโอเคโอ้ ว้าว
โอเคเมื่อกี้เราลองกับน้ำโค้กธรรมดาไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกับโค้กซีโร่ดูนะฮะถ้าเกิดเอาติดไว้บนฝาขวดดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคไปดูกันนะฮะนี่น้ำแข็งแห้งของเรานะครับ ว้าวใส่ลงไปเลยนะ โอเคตีลงไป ว้าวทำไมไม่ขึ้นโอเคขึ้นมาสิ เดี๋ยวต้องดันมันลงไปครับนี่ไงโอ้โห ดูนี่สิครับ ว้าวมันยังไม่ติดฝาขวดนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
นะ โอเคตีลงไป ว้าวทำไมไม่ขึ้นโอเคขึ้นมาสิ เดี๋ยวต้องดันมันลงไปครับนี่ไงโอ้โห ดูนี่สิ
โอเคครับก็สนุกดีนะฮะที่เราได้ลองเล่นแบบนี้นะฮะโอเคผมชอบมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกรอบนึงดีกว่านะฮะโอเคน้ำแข็งแห้งอยู่นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะใส่ลงไปแบบนี้เนาะ โอเคครับ ทุบลงไปเลยโอ้ ดูนี่สิครับรู้สึกว่ามันจะพุ่งต่ำกว่าของ โค้กซีโร่ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นโค้กธรรมดานะฮะ
ใส่ลงไปแบบนี้เนาะ โอเคครับ ทุบลงไปเลยโอ้
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะฮะดูนี่สิครับโค้กซีโร่ครับมันลดลงมาเท่ากันเลยนะฮะเราดูโค้กธรรมดาสิครับลดลงมาปริมาณพอๆกันเลยนะฮะแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับก็คือโค้กซีโร่มันลดน้อยกว่าโค้กธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ดูนี่สิครับว้าวแสดงว่าโค้กซีโร่พุ่งขึ้นเยอะกว่าโอเคครับก็หวังว่าทุกคนจะได้สนุกและได้ความรู้อะไรด้วยนะฮะโอเคครับผมก็คิดว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ